วันนี้ก็ไม่ใช่วันนี้ดิเมื่อวานนะครับ เอ เอฟ นะครับ มีข่าวสารนะครับว่านี่นะครับ ประเทศไทยเตรียมพร้อมกันยายนนี้นะครับ เตรียมเปิดให้เวอร์ชั่นไทยที่นี่ที่เดียวนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เอ เอฟ Special Force Net นะครับทำตัวเกมใหม่นะครับ เป็น เอ เอฟ Mobile นะครับ ก็จะเปิดให้เดือนกันยายนนี้นะครับ เล่นได้ทั้ง พี ซี นะฮะ แล้วก็ iOS Android นะครับ ส่วนน่าจะทำเป็นสองเวอร์ชันนะ เห็นไหม สองเวอร์ชันนะครับ ก็คือน่าเป็นเวอร์ชันใช้โปรแกรมจำลองนะครับ กับเวอร์ชันที่เล่นในโทรศัพท์ หรืออาจจะเป็น Android และ iOS นะครับผม นี่นะ แล้วก็มีแบบฟอร์มนะครับ อันนี้ก็ตัวเกมออกมาแล้วนะ แบบฟอร์มนะครับ นี่นะครับ ไปทำมาด้วยนะครับ เดี๋ยวคัดลอกลิงก์ไปให้ใต้คลิปนะครับผม โอเคนะครับ ปืนนะครับ ปืนที่จะให้เล่นนะฮะก็ เอ เค นะครับ เอ เอ็น ฟาร์มัดก็ปืนหลักๆนั่นแหละนะครับ ปุ่มอะไรเหมือนเดิมนะครับ กระโดดง่ายๆ อะไรเหมือนเดิมหมดนะครับ โอเคนะครับผม เดี๋ยวคัดลอกแบบฟอร์มไปให้ทำนะครับ อัปเดตข่าวสารก็มีแค่นี้นะครับผม เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวมาอัพลงอีกนะครับ